สวัสดีครับทุกคน
โอเค
ไหนอยากรู้อะไรเกี่ยวกับชีวิตพวกเรา
เออ
อ่ะแล้วหนูไม่ได้จะสารภาพกับพี่เอทีเดียว
สารภาพเหรอ
อะไรนะ
ไม่ได้อยากบอกเขาไหม
ยังไงเพื่อน
สารภาพว่าผมคิดถึงเพื่อนมากครับครับ
จริง คิดถึงเหมือนกันนะครับ
เอาวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้าง
ครับผมก็สนุกมากๆเลยฮะแล้วก็พี่สกายพี่นานี้ก็คือเอาจริงๆนะ entertainer เลยทั้งร้องเพลงทั้งเล่นเกมของแฟนคลับมาเยอะมากๆเลยก็ super idol
โอเคยินดีกับพวกเราทั้งสองครับเลยครับผม
เรานั่งอยู่ข้างล่างเราเห็น step พี่ก็เป็นไงบ้างเพราะเขาเป็น dancing ของ GMMTV เขาสถาปนาเมื่อกี้เลย
เขาจะเป็นประธานเมื่อกี้เลยประธาน
เฮ้ย step
ใครนะครับ
จุดนะเราดูจริงจัง
S N
อ๋อ
ไป อ่ะ
S to the N S to the N
อ๋ออ๋ออ๋อ
ดูว่าเขาเป็น step เป็นไงบ้าง
นี่ไงใช่ไหม
ใช่ไหมอะไรนะ อายะ
ตีความออกไหม
แล้วกินด้วยกินด้วยกินด้วย
ตีความออกไหมที่ยังไง
อะไรนะฮะ
วัดน้ำหรือว่าทำไมท่านี้
อันนี้
ที่เขาทำอ่ะ
ทำอะไรดีอันนี้
ที่ชาบูไหมชาบูใช่ไหม
อันนี้ คีบหมูคีบเนื้อคีบเนื้อ คีบเนื้อออสเตรเลีย
ใช่แล้วต่อด้วยซูชิ
แล้วตอนที่จุงเต้นเก่งจุงให้กี่คะแนนบนเวที
ยังไง
ผมรู้สึกว่า พี่สกายเต้นเกิน
ได้เกินมาถึงยังไงนะ
อะไรนะครับ
ดีเกิน
เกินยังไง
คือดีเกิน
พูดให้หมดสิพูดให้หมด
คือเต็ม10เนี่ยผมให้11เลย
ไอ้ที่เพิ่มมามันมาจากไหนหนึ่งเนี่ย11
อะไรนะครับ
บอกไปเก่งเกิน
เก่งเกินครับ
แล้วถ้าเราต้องไปเต้นโคฟ ของพี่สกายเราได้ไหม
ได้ไหม
คิดนานอีกแล้ว
ก็ได้อาจจะแบบเต้นไม่ดีเท่าพี่สกายนิดนึง
เพราะเมื่อกี้นานี้บอกว่าถ้าใครเต้นโคฟสกายเต้นลำบากเพราะว่าเขา
ทำไมครับ
มากเลยอ่ะ
เขามีสไตล์ของตัวเองไง
อ๋อ
เขาเป็นโนหนึ่งคนเดียว
ทุกคนเป็นศิลปินเดี่ยวครับ
เป็นโนหนึ่ง
เขาบอกเขาเป็นดูโอ
เขาเป็นดูโอกัน
อ๋อเป็นดูโอเหรอครับ
S to the N ไง
อ๋อ S2N
S to the N baby
หมัดชนกันด้วยเมื่อกี้ไม่พร้อมกันด้วย
จริงเหรอไม่เหมือนพวกแล้วพวกเราพร้อมกันว่า
ดีครับ
signature กัน
หมัดชนกันพร้อมกันป่ะ
ไม่ คือข้างล่างที่ผมตบมือมันไม่ใช่อะไรนะ
ทำไม
ผมตบจังหวะอยู่1 2 1 2
อ๋อ ไม่ใช่ตบมือ congrats ไง
อ่า
เมื่อกี้เราเห็นนะ step ลูกเขา
ใช่เป็นไง
step ลูกๆเขา ผมนั่งนึกอยู่นานมากอันนี้เขาซ้อมหรือเขา
ว่า
random <laughs> แต่ว่า
มันมาจาก inner หรือเปล่า
มัน บอกเอ้ยจาก inner หรือเปล่าหรือว่าเนียวน่ากับสมาย
คือจริงๆจริง
อันนี้เขาซ้อมกันนัดมาหรือเปล่า ตอนแรกคิดอยู่คิดตั้งนาน
คือด้วยความจริงๆก็คือด้วยความเป็นหัวอกหัวพ่อนะไม่ใช่
เนี่ย
โอ้ของเป็นพ่อ
หั ว
ป๊าป๊าพ่อพ่อ
ความเป็นพ่อนะคือผมรู้สึกว่าแบบก็คิดอยู่ว่าเมื่อไหร่ลูกเราจะมีโอกาสได้แบบมาเต้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ
แต่ใกล้แล้วไหมมีไหม
เห็นลูกเขาถืออันนี้ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร
ครับ
เขาเรียกพอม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 ใช่ไหมครับ
ปอมปอม
ก็นึก ไม่ออกว่าลูกเราจะถือพอมพอมยังไง
ไม่ต้องถือ
ลูกเราทำยังไงลูกเราทำยังไงอ่ะ
ปักเอา
เย็บติดไว้
เย็บไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวติดเหรอ เดี๋ยวติดคือไม่หลุดด้วย
คือด้วยความที่ลูกเราเป็นพืชอะไรเงี้ยก็อาจจะปักตรงปึ๊บอย่างงี้
ครับ
ปกติน้องมีเสาด้านซ้ายอยู่แล้วอาจจะมีเสาเพิ่มปึ๊บอะไรอย่างเงี้ย
ได้
แป๊บนึงที่ทำนี่คือได้ถามลูกหรือยังที่ต้องปากกดเนี่ย
อะไรนะครับ คือจริงๆด้วยความที่เราเป็น parents หรือว่าเราเป็น
Yeah
หัวหน้าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เราได้วางแผนชีวิตลูกไว้หมดแล้วว่าลูกจะเรียนที่ไหนกินยังไงหรือว่าเข้าคอร์สแบบพัฒนา
เก่ง
skill ต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยผม
เป็นยังไงบ้าง
ยังไงยังไง
เดี๋ยว
ก็แต่เร่งด่วนที่ต้องเหมาะสมกับลูกเรา
6 ขวบเนี่ยส่งเรียนเปียโนครับ
ครับ
เพิ่มทักษะสมองด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังด้านหน้า
อืม
ไม่มีมือด้วย
ไม่เราเห็น
เอาอะไรตรวจเอาอะไรตรวจ
มีพระอาทิตย์
พระอาทิตย์
ก็แบบ
พระอาทิตย์อ๋อแฉกพระอาทิตย์พอดีใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่แต่
แฉกก็ออกโอเค
คิดเผื่อลูกแล้วนะอันนี้คิด
ก็
โอเค
เผื่อ
มันเย็บทันนะมันเย็บทันนะจะเอามือ
อย่า อย่าเพิ่งคิดอะไรมาก ออกมาเจอคนกัน
ส่วนเรื่องแบบพัฒนาร่างกายอะไรเงี้ยดังก็สอบวิดพื้น
ครับครับ ใช่
วิดยังไงวะ
เขาไม่มีมืออ่ะ
วิอย่างงี้ไงไม่คือแบบลอยได้
กล้ามคอเก่งเลยหมดเลยนี้
ลอยได้ เออ
จริงๆพองงว่าพอไม่มีมือเราอยากกลับไปเพิ่มมือให้ลูกเราไหม
ผมว่าลูกเขาน่ารักแล้ว เป็น perfect ใน way ของเขา
แต่เราคิดแต่ละอย่างให้ลูกนี่คือใช้มือหมดเลยนะ
ได้ไง
จริงๆมือกับขาลูกเราก็ไม่ต่างมาก
ได้หมด
เปียโนด้วยขา
ความสามารถ
จริง
แต่ก็ไม่เบา
คิดรู้สึกยังไงบ้างถ้าลูกได้มาดูที่เราสัมตอนนี้แล้วเขาเปลี่ยนพ่อได้ไหม เขารู้สึกว่าดูแบบ
น้อยใจ
นี่เลย search พ่อใหม่ใกล้ฉัน
กลัวลูกงงไหมว่าในสิ่งที่พ่อคาดหวัง
คือจริงๆแล้วคือความคาดหวังมันก็ต้องมีครับผมแต่สุดท้ายลูกชอบอะไรลูกอยากเป็นอะไรลูกอยากทำอะไรก็พ่อ support เสมอครับ
อยู่ดีจบสวยว่ะอยู่ดีจบสวย
ลูกยังมีพรสวรรค์เรื่องการเต้นหรือเปล่า
พ่อพ่อทำเองเลยนะ
Feel that นะเนี่ย
และอย่างดังเราจะสอนลูกทำอาหารนะ
โหยากยาก
ใช้มือ
แต่ ลูกบางคนคอมเมนต์มาลูกจะโดนไปเป็นอาหารหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นพืชเนี่ย แต่ว่าด้วยความเป็นป๊าป๊าก็ไม่มีทางเรารักลูกอยู่แล้วเลี้ยงดูมาตั้งแต่ตัวเท่านี้ ตอนนี้ตัวเท่านี้ละ
สมมติถ้าคอมเมนต์มาว่ากลัวไปเป็นวัตถุดิบเราคิดว่าลูกเราเหมาะกับอาหารเมนูไหนสมมติเนี่ยสมมติที่ไม่ได้ชี้นำยังไม่มาจน
พี่ไม่ได้ชี้นำเหรอ
สมมติว่าคอมเมนต์มาอย่างเงี้ยเราเป็นเชฟ ติดแกรมของเรา
ถ้าเกิดใจดีนะใจดีคงเหมาะกับเมนู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่โอ้ยไม่ห้ามกันเลย
เออ
ไม่เหมาะสิใจดีควรมานั่งทานข้าวกับเรา
ถ้าไม่อย่างนั้น
ถ้าวันที่เราขาดวัตถุดิบอะ
หาวัตถุดิบ
วันที่เรากำลังทำอยู่แล้วขาดวัตถุดิบอะ
ขาดวัตถุดิบ
ช่วงนี้เป็นเชฟช่วงนี้เป็นเชฟเป็นไงเชฟ
ถ้าเกิดขาดวัตถุดิบนะ ใจดีไปซื้อให้พ่อหน่อยลูก เรา
รอดรอด
ใจดีกับลูก
และถ้าจะต้องกินกับลูกอ่ะคิดว่าเมนูไหนจะ เหมาะสมกับลูกเราที่ติดแกรมตามสไตล์ใส่สุด โดยแป้งของเรา
หมอบลูกเรา ลูกเราอาจจะกินซุปต้ม
เฮ้ย
กินปุ๋ย
กินเลย
กินปุ๋ยกับซุปต้ม
แต่ไม่ใช่ปุ๋ย
แป๊บนึง
local นะครับต้องเป็นปุ๋ยนำเข้า
ครับ
จากสหรัฐอเมริกา
Yeah the USA
เกรด A เกรด A บวกบวกบวก
Yeah
S ได้ดีมาก
แล้วเรารู้ไหมว่าเมนูเนี้ยป้าป๋ากับพ่อต้องกินด้วยนะเพราะว่ากินร่วมโต๊ะกันไงครอบครัวไงหน้าตา
ครับ อ่า
กินปุ๋ยใช่ไหมครับ
ใช่ไงก็เมื่อกี้เราบอกไงเมนู
ครับ ไม่จริงๆก็ดีเหมือนกันนะจะได้โตไวๆ
หมายถึง
หมายถึงพวกเรา
ต้องตามพี่นะ
เออเอาเป็นดังเป็นไงบ้างหลายคนติดตามเราเมนูแต่ละเมนูที่ทำแต่คนถามว่ามันพี่ขอโทษเลยมันกินได้จริงใช่ไหม
ใช่ โอ
ไม่เพราะดูการโรยแป้งนู่นนี่นั่นมันดูยิ่งใหญ่ไง
้โห กินได้กินได้ครับผมก็ถ้าเกิดที่เห็นทำแบบ portion ใหญ่ๆก็คือเอาไปแจกมูลนิธิอยู่แล้วหรือว่าบางทีแบบหน้าบ้านเราจะมีแบบคนกวาดถนนยามพี่ยามอะไรเงี้ยเราก็จะคอยให้เขาเรื่อยๆใช่
หมู่บ้านเขาคนเยอะด้วย
ไม่ต้องห่วงเรื่อง
นอกจาก
food waste เนาะ
แค่บ้านอ่ะก็คนเยอะแล้ว
ไม่
ใช่
บอก
ต้องห่วง food waste เนาะเรา
ใช่ไม่ต้องกลัวแน่นอนครับผมใช่บริจาคด้วยที่อยู่แล้ว
จริงๆมี
หรือว่าถ้าไม่หมดเดี๋ยวผมไปกินก็ได้
ใช่
แล้วชิมเมนูไหมคุณได้ชิมเมนูไหนตามที่รู้สึกว่ามันว้าวมันต้องเปิดร้าน
ได้ชิมหรือยัง
คืออยากคือยัง
ไหนบอกไปบอกไป โม้ไป
ไม่ได้ชิมแบบที่เป็นเมนูแต่ชิมแต่ชิมแต่ชิม
เอ้ย
แล้วนี่ย้อนแย้ง
ยังไง
แต่ชิม
กันอยู่
โม้ไปโม้ไป
แต่ชิม แต่ชิมขนมของเขา
อะไรไป
เอ
แล้ว
อมันถือว่าเป็นเมนู
คือ no I mean like เขาเรียกว่าอะไรอะแบบพวกขนมอย่างอื่นที่แบบ you ทำไงแบบที่เป็นเมนูแบบนอกจากที่เป็นโนริอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือหลักๆได้กินโนริ
อ๋อ อ่า อ่า
ทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่ก้อนกลาง
อ่า
หรือว่าเค้กแต่งงานก็กินมาแล้ว
อ่า
เป็นวันเกิดเราก็เขาเป็นคนทำ
อยาก
ใช่ใช่
ใช่อยากกินนี่ไหมอยากกินโรลไหมครับโรลช็อกโกแลต
โร ไอ้จริงๆพูดได้เลยนะคือโรลช็อกโกแลตเนี่ยเขาไม่ได้ทำขายแต่ว่า
ทำแล้วทำแล้ว
อร่อยจน
ตอนนี้ทำแล้ว
คืออร่อยจนทุกคนบอกว่าเออทำไมไม่ทำขายจนเขาทำขายแล้ว
ได้
ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้พี่ยังจะอยากต่อยอดเป็นแบบบุ๊กออกเปิดร้านเป็นมามีหน้าร้านของตัวเองไหมอยาก
เดี๋ยว อ๋อใช่ครับผมก็อยากมีครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุยกับครอบครัวเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชวนมากินด้วย
คิดว่ามันจะเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่
อ่า โอ้เป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่ก็ อาจจะให้ exact date ไม่ยังไม่ได้แต่แบบคอยติดตามดีกว่าคอยติดตามดูด้วย
แล้วก่อนหน้านี้อาจจะมีเป็นแบบ pop-up store เรื่อยๆเนาะตามแบบตามงานมีแบบเปิดเป็นแบบระยะสั้น
ใช่เป็นแบบพวกแนว pop-up มากกว่าครับผม ใช่
โอเคขอบคุณค่ะ insert นะคะ
ครับขอบคุณครับ
ไอ้คนนี้